มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านอีกรอบเด้อเนาะกับช่วงฮานอยเนาะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนาะแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ท่านไหนที่ว่าบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากติดตามนำเด้อเนาะแล้วก็ ขอฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องนำเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันเนาะความปลอดภัย บ่ บ่มีคำว่าถึกแล้วบ่โอนบ่มีคำว่าถึกแล้วบ่จ่ายเนาะคือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเด้อทุกๆท่านเนาะ ก็ขอฝากนำเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆก็บ่ทันได้กดติดตามเนาะก็ฝากกดติดตามให้แน่เนาะก็ เข้ามาแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ ก็เมื่อวานนี้ก็อาจจะจะหลุดเนาะฮานอยหวานใจเมื่อวานนี้ก็ก็บ่เป็นอย่างมื้อนี้เฮาก็มาสู้ต่อเนาะเป็นกำลังใจให้ ทุกๆท่านเด้อแล้วก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านนำเนาะแล้วก็เข้ามาชมคลิปมาให้กำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าไปอุดหนุนทางร้านมั่งมีหกหกหกนำเนาะ ท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆเนาะบ่ทันได้หูช่องทางจะเข้าไป ทางร้านมั่งมีเนาะก็เข้าไปตรงใต้คอมเมนต์ของหวานใจได้เด้อเนาะหวานใจก็สิวางไว้ตรงคอมเมนต์เนาะเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปตรงที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะเข้าไปมั่งมีหกหกหกเนาะก็กดเข้าไปแล้วก็ แอดไลน์แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยเนาะก็บอกว่ามาจากช่องน้องหวานใจเด้อสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาชมคลิปหวานใจใหม่ๆเนาะก็ลองอยากเข้าไปอุดหนุนทางร้านก็ได้เด้อเนาะทางร้านให้บริการทุกๆแนวทางว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหวยลาวเนาะมีครบจบครบจบในบ้านเดียวหลังเดียวเนาะก็ โอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะท่านใดที่ว่ายังหาร้านดีๆหรือว่าร้านที่แบบว่าคิดว่าจะปลอดภัยและก็มั่นคงเนาะก็ลองเข้าไปได้เด้อเนาะฝากนำเนาะก็ถ้ามีปัญหาอย่างก็ขอให้ทักหาอาจารย์หรือว่าสอบถาม ทางน้องหวานใจเนาะตรงคอมเมนต์ก็ได้เนาะหวานใจก็สี เข้าไปเบิ่งเนาะก็ มีอย่างก็ขอให้แบบว่า สอบถามกันได้บ่เป็นอย่างเนาะก็ซ้ำกับว่าเป็นพี่น้องบ้านหลังเดียวกันเนาะก็ มีอย่างก็ขอให้ปรึกษากันแล้วก็ถ้ามีอย่างแบบว่าผิดพลาดไปเนาะก็บางทีก็ อาจจะแบบว่าถ้าลูกค้าแบบว่าทางร้านเนาะแบบ แบบบางมื้อเนาะที่แนวทางอาจจะปังๆแต่ว่าลูกค้าถึกหลายเนาะก็อาจจะมีความซักซ้าแน่เนาะก็เป็นปกติเนาะก็ บ่เป็นหยังก็ ถ้าแบบว่าเออถ้าแบบ มันมันมันโดนเกินไปหรือว่านานเกินไปเนาะก็สามารถ ทักสอบถามได้เลยเนาะแล้วก็ท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มเนาะเข้ากลุ่มแบบว่า เข้ากลุ่มแบบเวลาที่หวานใจบ่ได้แบบว่ามีความจำเป็นเนาะบ่ได้เอาลงคลิปแบบนี้เนาะก็ ก็สิเข้าไปวางในไลน์กลุ่มให้เนาะ ท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มก็หวานใจก็ก็วางไว้ตรงใต้คอมเมนต์เช่นกันเนาะก็กดเข้าไปเลยเด้อเนาะเข้าไปทักทายกันเนาะทางกลุ่มไลน์ของหวานใจเนาะก็เข้าไปได้เลยเด้อเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สามกับห้าเนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สามกับห้าเด้อกระเจาะให้เนาะก็มีสามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามเก้าเนาะ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามเก้าเด้อเจาะห้าก็มีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเนาะห้าหนึ่งห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้ามื้อนี้หวานใจให้สามกับห้าเด้อเนาะขอภาวนาให้แตก ตัวเจาะที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะขอให้มาตัวเจาะเนาะก็ บางท่านก็อาจจะมีทุนน้อยก็อาจจะเจาะเอาแต่บางตัวเลขที่น้องหวานใจเจาะให้เนาะบอกว่าท่านสีจิ้มสีเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้ได้ค่ากับข้าวกันรอบเย็นเด้อเนาะก็ให้แนวทางแล้วก็สิลุ้นอยู่ข้างๆเนาะ เวลาแบบว่า หวยออกเนาะหวานใจก็สิลุ้นขอให้เข้าตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะออกมาให้แล้วก็ขอให้ พี่น้องได้ค่ากับข้าวกันเนาะก็ดีใจแล้วเนาะ ก็เข้ามาให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะหวานใจก็ให้ แนวทาง พี่น้องก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเนาะก็ ก็มีความสุขเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ อย่าลืมเนาะฝากเข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมีเด้อเนาะก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีคำว่าถึกแล้วบ่จ่ายเนาะก็ ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาติดตามขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอให้ทุกทุกท่านจงโชคดีเนาะ